เนาะจุดลานจอดรถอ่ะ ต้องไปดูเดี๋ยวให้สอบพอไปวางเพราะเขาตอนนี้เขามองภาพบ่ออกผมรู้เลยว่า รถนี่เข้าตั้งใดเดี๋ยวไปดูอ่ะมันจะเละเกะละกะมาก เฮ้ยออกตั้งไหนเดี๋ยวให้สอบพอไปวางต้องไปจองจุดเขาต้องไปดูพื้นที่จริงเขาจะหันจุดเขาต้องทำให้ตอนเจ้ามี
ชายะมราชาอินโทเวสสุวรรณราชา อริยเมตไตโยโพธิสัตตาวกาทจะสัมมาทิฏฐิเยวะพุทเทปัสสนา ธัมเมปัสสนาสังเกปัสสนาพุทเทสักขรวาธัมเมสักขรวาสัง
วัตตะยิเอเตนะสัทธาเรนะนามามิหังนามคารานุภาเวนะหันตัวสัพเพอุปัตตะ อเนกาอันตรายาปินิโรธานามรูปนิโรโทนาม รูปนิโรธามนัสสุปยาสานิโรจันติเอวังโทโหติยถาหเวปตุภวันติธรรมาอัตตาปิโนชยโตพระม
สมุทัยสัจจะสมุทัยคือเหตุให้เกิดเป็นทุกข์นะเหตุให้เกิดเป็นทุกข์ก็คือตัณหาทั้งสามตัณหาในกามตัณหาในภพตัณหาในวิภพทั้งหลายกามตัณหาภาวะตัณหาวิภาวะตัณหาคือปากันละเสียงตัณหาละเสียงความโลภความโกรธความหลงอวิชชาตัณหาอุปาทาน โลภนักก็ทุกข์นักโลภน้อยก็ทุกข์น้อยบ่มีความโลภก็บ่มีความทุกข์โกรธนักก็ทุกข์นักโกรธน้อยก็ทุกข์น้อยบ่มีความโกรธก็บ่มีความทุกข์หลงนักก็ทุกข์นักหลงน้อยก็ทุกข์น้อย บ่มีความหลงก็บ่มีความทุกข์ถือตัวนักก็ทุกข์นักถือตัวน้อยก็ทุกข์น้อยบ่มีความถือตัว ก็บ่มีความทุกข์ฉะนั้นเฮาเจ้าข้าทั้งหลายรักษาจิตใจให้ดีให้แปลงจิตใจให้ใสสะอาดปราศจากมลทินสิ่งเศร้าหมองทั้งหลายเฮาฟังคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าปฏิบัติตามเฮาก็จะมีชีวิตของเราจะรุ่งเรืองมีแต่ความสุขความเจริญมีความทุกข์โศกเศร้าหมองใจ อยู่ทางใดไปทางใดจะอยู่จะไปทางใดก็มีแต่ความสุขกายสบายใจบ่มีความเศร้าโศกลำไรเสียใจหยังเพราะว่าเฮาได้ทำความดีกุศลไว้หนักฉะนั้นอย่าได้ประมาทชีวิตมีค่าถ้ารู้จักใจเวลาคือเกิดเป็นประโยชน์ชีวิตของเราเนี่ยมีค่าหนักชีวิตน้อยนักบ่พักอยู่นานเออคือได้ปากันหาตังนิพพานทุกผู้ทุกคนตราบใดยังบ่ได้ถึงนิพพานก็จ้องจะต้องได้เกิดได้เฒ่าได้เจ็บได้เป็นได้ตายอยู่อย่างนี้อย่าประมาทในชีวิตของคนเราเออความประมาทน่ะเป็นตั้งที่ตายตั้งที่ประมาทตั้งที่บ่ประมาทน่ะเป็นตั้งที่บ่บ่จ้างตาย เอออย่าได้ประมาทในชีวิตของเราบุคคลที่ประมาทแล้วก็เหมือนอย่างกับคนตายแล้วคนที่บ่ประมาทเป็นคนที่บ่จังบ่จังตายจะไปสู่อมตะธาตุอมตะธรรมคือเข้าสู่พระนิพพานเป็นที่สุดฉะนั้นให้ได้หักตัวหักใจเจ้าเก่ามันให้ปากันปฏิบัติตามคำสอนพระพุทธเจ้ามันเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนาญาณพุทธานุสติธัมมานุสติสังฆานุสติ ศีลานุสติจากานุสติเทวตานุสติกรรมฐานทั้งหลายมรณานุสติระลึกถึงความตายคนเฮากำหนดระลึกถึงความตายมันจังประมาท มันมีความโลภความโกรธความหลงหนักมาติกคือร่างจิตร่างใจกูวันจิตใจของเฮานั่นให้มันสะอาดอย่าไปให้มันเน่ามันเหม็นด้วยความโลภความโกรธความหลงกันห้อมล่างปัดเพี้ยวนี่ก็เหมือนอย่างกับเออก๊อกน้ำถ้วยวานจานกินกันห้อมปัดล่างนี่ก็มันก็สะอาดจิตใจเฮาก็ต้องล่างตึงวันตึงวันล่างมันสะอาดอย่าไปให้มีความทุกข์ความโศกคือปากันแปลงจิตแปลงใจให้ดีคือไว้วางใจให้ดีแปลงจิตแปลงใจให้ดีตุกกายอย่าไปตุกใจห้อนกายอย่าไปห้อนใจเจ็บ เจ็บตัวอย่าไปเจ็บใจเจ็บกายอย่าไปเจ็บใจห้อนตัวอย่าไปห้อนใจตุกตัวอย่าไปตุกใจเวทนาตัวอย่ามีเวทนาใจคนเฮาคือแปลงจิตแปลงใจให้ดีการแปลงจิตแปลงใจดีไม่มีความสุขเหมือนกับกำโวหารเปิ้นว่า
ผีพูดและผีพราย
อันว่าความทุกข์สุขอยู่ที่ใจบ่ใจหรือ
ทั้งปงเปรตอสุรกายที่แกล้งกระทำมัญญาสาไทย
ถ้าใจยึดถือก็เป็นทุกข์บ่สุขใสถ้าใจบ่ยึดถือก็เป็นสุข
แกล้งให้มีโรคภัยไข้โรคาพิตาย
บ่ต้องทุกข์ใจอันใดอันใดก็สำคัญอยู่ที่ใจของเฮานี่เอ่ยเนี่ยอันเปิ้นกล่าวไว้นั่นคือได้จื่อจำไว้ทุกผู้ทุกคนสันนั้นในวันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกุศลท่านทั้งหลายที่มาสละเวลาอันมีค่ามาสร้างบำเพ็ญบุญกุศลมายกจ่อฟ้าก็ดีมาสืบชะตาหลวงก็ดีมากระทำมุทิตาจิต
พบแบงค์เพื่อนฝูงในครูบาจะเป็นนะครับ
อนุโมทนาบุญกับ อายุสังขารเฮาครูบาบุญชุ่ม
โยมแม่ถอยไปตั้งหลัง
ที่เข้ามาห้าสิบเก้าเข้ามาหกสิบปีนี่ก็รู้สึกปีติยินดีชมชื่นยินดีหาที่สุดที่เสียงบ่ได้ขออนุโมทนาบุญเจตนาจิตท่านทั้งหลายทุกผู้ทุกคนขอให้ได้มีความสุขความเจริญสุขกายสบายใจปรารถนาสิ่งใดให้สำเร็จผลทั้งทางโลกและทางธรรม
ครับเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติจุดเทียน
แม่นว่าเกิดมาเป็นคนจัดใดปันใดให้ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนาทุกภาวะทุกภาวะชาติคือเกิดมาพบมาป้าปอดีเมดีครูบาอาจารย์ที่ดีสร้างบารมีธรรมให้เกก้า คือได้มีสติผญาปัญญาเสลียวสลาด ปราศจากทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายและขอให้ได้สำเร็จผลสมความปรารถนาตั้งทางโลกและทางธรรมตลาดต่อเต้าเข้าสู่พระนิพพานทุกผู้ทุกคนทุกรูปทุกนามแด่เทินเอวังก็มีด้วยภาคการดังกล่าวมานี่เถิน
วุธิกเรเตเชชิโนวาเทนะมามิหัง โค โยกรพระนมองค์เกษา
สา ธุ สาธุ
ก็ในว่ากำไตใหญ่หนึ่งเฮาเจ้าคา สาตกา มีโกโสนำนา
หลังจากคุณ
ไล่เกิดมาทบมายา
เกิดมาทบมายา
พุทธศาสนา
พุทธศาสนา
คำพลาเป็นเจ้า หลีเอาคำสั่งคำสอน ไว้ในอกในใจ เผาเผามันมัน เงื่องเวกันบาปเมือก เลิกเหตุการณ์ดีๆ สีมโนโหเจอ เฮอจินจาง จังตีหอดนิพพาน อำห้างเตียว เฮ็ดลอยลอยจังไร ไข่หนาวลอยลอยจังตาย เฮ็ดลอยลอยจังไร ไข่ลอยลอยจังยา
วันชัยธนวงศ์
กาลอยลอยจังหอด
ท่านพินิจแก้วจิตวงทองและภริยาเรียนเชิญครับและคุณพึงพิษภูมิจิต
นิพพานยอดอำปอไก่ พอเจอเฮาหยุ่มยำสัทธา
คุณประเทืองภูสกุลและคุณศรีจงแสงทอง
นิพพานอำปอไก่ ปอคัดเจอวิริยะ
คุณสุธาสินีจิระเลิศพงษ์และคุณพุน
นิพพานอำปอไก่ พอเจอมีสติ นิพพานอำปอไก่ พอเจอนิมสมาธิ นิพพานอำปอไก่ พอเจอเฮามีปิญญา เอาตาหน้าปกตังเสา เอาศีลศีลาเสือกังผา หามุงภาวนา เหตุสร้างกว่า นิพพานาเฮือนคำ ไม่หกไม่สร้างยังต่างปอง ปีน้องยังต่างเจอ ปึงปีเจ็บต้อง ปึงน้องเจ็บเจอ ปึงอิงก็แล้วก็อ่ำไล ดูบีให้กระจูพลาก็เย้า เมื่อไปเท่าใน หลีเหตุไว้ การตั้งดีในนำน้ำ เมื่อไปเจ็บใน หลีเหตุไว้ การตั้งดีในนำน้ำ เมื่อไปขามทุกข้าใน หลีเหตุไว้ การตั้งดีในนำน้ำ เมื่อไปตายใน หลีเหตุไว้ การตั้งดีในนำน้ำ วันข้ามยามเสียงสุดกว่า จำมาหนามรณะคุณตาย วันข้าวยามอ่ำพ้นกาลายลาย จำวันตายมาติกติเยานอ หลีสู่เก่าเฮาฮา คัดเจอโจจา เหตุการณ์ตั้งดีกองมู่กู้โส ตาหน้ากู้โส ศีลากู้โส ภาวนากู้โส ไว้นำน้ำอย่ามีลองคำใจสัง อย่ามีลองหนองต้า แหนงเจอสังลาลา เอาเฮาฮา ไล่กัดเย็นเตยาว วันข้าวยามสิ่งสุด ตั้งโอจลาเท่าเฮาพุทธ วันข้าวยามสิ่งสุด ตั้งเจ็บเปลี่ยนเฮาพุทธ วันข้าวยามสิ่งสุด ตั้งขามตุกข้าเฮาพุทธ วันข้าวยามสิ่งสุด ตั้งไตเฮาเตพุทธ หามลีคุดลิ้น
สุปันโนสุโมโห ต สุ พระมจาริสุปทากินังกายกรรมัง วาจากัมมังปะทักขิณา อิทาน ภวานะพันตเต ปะทักขิเน
นักขัตตังสุมังคลังสุปปะตังสุโหติตังสุขาโนสุโมโหโตจะสุยิทังพระมจาริสุปะทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทักขินังปะทักขินังมโน
สัมพุทโธวิชาจรณะสัมอนุตตโรปุริสธรรมสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธรรม สังโฆอาหุนยโยปะนิโยอนุตตรังปุญญา โลกาสา เอติตโคระเสนมารา เทวสุธารุนันตังเมตตังโพเสกเว
สาธุ เดี๋ยวครูบาจะไป